ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ขณะที่เย่เฉินพูดคำนี้ออกมา เขาได้คิดแผนการบางอย่างไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว อุตส่าห์เดินทางมาไกลมาถึงนิวยอร์ก อีกทั้งต่างอยู่อย่างพร้อมหน้า ดังนั้นปัญหาบางอย่างควรแก้ไขให้มันจบในครั้งเดียว อย่าปล่อยให้หลงเหลือรากเหง้าของเพศภัยทิ้งไว้ ในเมื่อครอบครัวซาโนยื่นมือเข้ามาคิดจะขยายอาณาเขตธุรกิจมายังไชน่าทาวน์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับร้านอาหารที่อาจงทำงานอย่างหนักมานานหลายสิบปี อย่าโทษตัวเองที่ต้องทำตัวหยาบคาย ดังนั้นเขาจึงหันไปพูดกับเฉียงใจ เฉียงใจ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ออกไปกับฉัน เฉียงใจมองไปที่สมาชิกเบอร์นิ่งแองเจิลทั้งห้าคน ถามขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณเย่ ควรทำอย่างไรกับพวกมัน หรือจะให้ฉันฆ่าพวกมันก่อน หนึ่งคนหนึ่งนัด รับรองไม่ให้เปลืองกระสุนคนทั้งห้าตกใจแทบสิ้นสติ หวาดกลัวจนสั่นไปทั้งร่าง พวกเขาคิดไม่ถึงว่า พ่อครัวตัวจ้อยที่เคยถูกพวกเขารังแก แม้แต่ลมยังไม่กล้าผายออกมา ตอนนี้กลับกลายเป็นใจแข็งแกร่งดุจเหล็กเพชร คิดหมายสังหารพวกตนเองทั้งห้าคน ไม่ยินยอมให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว เมื่อเห็นการแสดงออกที่หนักแน่นของเฉียงใจ เย่เฉินยิ้มออกมาเล็กน้อย กล่าวว่ายังเร็วเกินไปที่จะฆ่าพวกเขาในตอนนี้ให้อาจงและนีต้าเว่ยจับตาดูพวกเขาก่อน หลังจากใช้พวกเขาทำเรื่องราวบางอย่างเสร็จสิ้น ยังไม่สายเกินไปที่จะฆ่าพวกเขาในตอนนั้น เฉินเจ้าจงถามขึ้นอย่างรวดเร็ว นายน้อย คุณมีแผนการอย่างไร ไม่ทราบว่ามีสิ่งใดต้องการสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปทำหรือไม่ เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ไม่จำเป็นอาจง หลังจากฉันและเฉียงใจออกไป คุณแค่ปิดร้านให้เรียบร้อย อยู่ที่นี่รอพวกเรากลับมาระหว่างนี้หากมีใครตาบอดกล้าเข้ามาก่อเรื่องที่นี่ ให้ใช้ทั้งห้าคนนี้เป็นตัวประกัน จากนั้นโทรหาเคอร์ซินทันที ในนิวยอร์ก ไม่มีเรื่องใดที่เฟยเคอร์ซินรับมือไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงอันธพาลกะเลววลากเพียงไม่กี่คน แม้แต่ครอบครัวซาโน่ก็ไม่อาจนับเป็นอย่างไรได้ยามอยู่ต่อหน้าเฟยเคอร์ซิน เพียงแต่เย่เฉินไม่ต้องการให้เฟยเคอร์ซินออกหน้ามาช่วยเหลือ หากให้เธอออกหน้าจัดการเรื่องที่น่าสนุกสนานเช่นนี้ จะกลายเป็นไม่น่าสนใจแล้ว แต่เย่เฉินก็รู้ดีว่ามีเรื่องบางอย่างเขาไม่อาจจัดการพร้อมกันได้ด้วยตัวคนเดียว ในขณะที่พาเฉียงใจไปพบกับครอบครัวซาโน เขายังต้องคอยระวังร้านอาหารย่าง ที่อาจตกเป็นเป้าหมายของสมาชิกอื่นของเบอร์นิ่งแองเจิล แน่นอนว่าเฉินเจ้าจงรับรู้ถึงความคิดที่อยู่ภายในใจของเย่เฉิน เขาตอบรับเพียงพยักหน้าเบาๆครั้งหนึ่งเย่เฉินถามนีต้าเว่ยอีกครั้ง คุณอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กเป็นเวลานาน ทราบสถานการณ์เฉพาะของครอบครัวซาโน่บ้างไหม เช่น พวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหน มีคนมากน้อยเท่าไหร่ ใครเป็นผู้มีอำนาจควบคุมครอบครัว หนีต้าเว่ยรีบตอบอย่างรวดเร็วว่า ครอบครัวซาโนมีคฤหาสน์แห่งหนึ่งใช้พักอาศัยอยู่ในลองไอแลนด์ สมาชิกในครอบครัวมีจำนวนไม่น้อย ประมาณว่าอย่างน้อยต้องมีจำนวน สามสิบถึงห้าสิบ คน ผู้นำครอบครัวคนปัจจุบันมีชื่อว่า อันโตนิโอซาโน ดี เย่เฉินพยักหน้า หันมาพูดกับเฉินเจ้าจง อาจงฉันจะพาเฉียงใจไปยังคฤหาสน์ซาโน หากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ฉันจะกลับมาภายในสองชั่วโมง เฉินเจ้าจงรีบพูดอย่างรวดเร็ว นายน้อย โปรดระวังตัวให้มาก บทที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตระกูลซาโนมีพื้นเพดั้งเดิมมาจากซิซิลี ในหลายสิบปีนี้มีความโดดเด่นมากในนิวยอร์ก ครอบครัวนี้เป็นมาเฟียมาหลายชั่วอายุคน สัญลักษณ์ที่เปรียบเหมือนตราประจำตระกูลที่พวกเขาเชิดชูบูชามาเป็นเวลานานหลายสิบปี คือปืนกลมือทอมสันที่ผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กล่าวกันว่าในปีนั้นหลังจากผู้นำซาโนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ขายทรัพย์สินทั้งหมดในซิซิลี จากนั้นเดินทางมายังนิวยอร์ก เพียงแค่พึ่งพาปืนกลมือทอมสันกระบอกนี้เพียงกระบอกเดียว เขาก็สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง สร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองได้บนเส้นทางสีดำที่ผิดกฎหมายในสหรัฐอเมริกา ปืนกลมือนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ เครื่องพิมพ์ดีดของชิคาโก และปืนกลมือกระบอกนี้ได้กลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของครอบครัวซาโนนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา กล่าวกันว่าปีที่แล้ว ปืนกลมือนี้ยังถูกแขวนไว้ที่ตำแหน่งหลักที่โดดเด่นบนผนังห้องโถงใหญ่ในคฤหาสน์ซาโน จนกระทั่งผู้นำคนปัจจุบันของครอบครัวซาโนคิดล้างคำมาเฟียออกจากครอบครัว เขาจึงเก็บปืนกระบอกนี้ออกจากผนังห้องโถง อย่างไรก็ตาม การเก็บปืนนี้ไม่ได้หมายความว่าตระกูลซาโนจะล้างมือในอ่างทองคำ คิดออกจากวงการมาเฟีย แต่ในทางตรงกันข้าม หลังจากที่พวกเขาแยกธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมด มอบให้กับแก๊งหุ่นเชิดที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพวกเขา ทำให้ดูเหมือนว่าแก๊งเหล่านี้ไม่มีความสัมพันธ์แม้แต่น้อยนิดกับครอบครัวซาโน นั่นเป็นเพียงแค่เปลือกนอก แต่พวกเขายังคงแอบสนับสนุนแก๊งเหล่านี้อย่างลับๆต่อไป เพื่อยึดครองทั้งเมืองนิวยอร์ก รวมถึงชายฝั่งตะวันออกทั้งหมด คิดหวังเพิ่มจำนวนสมาชิกและขอบเขตอิทธิพลของพวกเขา เพื่อเพิ่มรายได้ที่ผิดกฎหมายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น มองดูโดยผิวเผิน ครอบครัวซาโนซึ่งนำโดยอันโตนิโอซาโนผู้นำในยุคนี้กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อล้างภาพลักษณ์ที่เป็นด้านลบของตนเอง หวังที่จะขยับเข้าใกล้ชนชั้นสูงให้มากขึ้น อันโตนิโอซาโนรู้ดีว่า ยิ่งชนชั้นสูงมีอำนาจมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งต้องการเครื่องมืออย่างมาเฟียเช่นพวกตนมากขึ้นเท่านั้น แต่พวกคนหน้าซื่อใจคดทั้งหลายเหล่านี้ จะไม่ยอมให้ตัวเองมีความเกี่ยวข้องกับมาเฟียอย่างเปิดเผย นั่นหมายความว่าหากครอบครัวมาเฟียต้องการได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจและความโปรดปราน สิ่งที่พวกเขาต้องทำประการแรกคือ ต้องชำระล้างทำความสะอาดให้ตัวเอง พูดให้ฟังง่ายขึ้นก็คือ สิ่งที่ชนชั้นสูงต้องการตอนนี้ ไม่ใช่กระโถนถ่ายอุจจาระที่ต้องแอบซ่อนอยู่ใต้เตียง สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการคือ โถส้วมที่สามารถเปิดให้สาธารณชนเห็นอย่างเปิดเผย ต้องทั้งสดใส สะอาด และไม่มีกลิ่นน่ารังเกียจแม้แต่น้อย มาเฟียในแบบดั้งเดิม เป็นเพียงกระโถนสกปรกที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น ดังนั้นอันโตนิโอซาโนจึงคิดเปลี่ยนครอบครัวซาโนให้กลายเป็นส้วมชักโครกที่ไร้กลิ่น กระทั่งให้มีกลิ่นหอม อันโตนิโอซาโนในเวลานี้กำลังสั่งให้สมาชิกในครอบครัวและผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิทภายในคฤหาสน์ของเขาทำการตกแต่งคฤหาสน์อย่างยิ่งใหญ่ วันนี้คฤหาสน์ของเขาจะมีแขกผู้มีเกียรติยิ่งใหญ่จากแดนไกลคนหนึ่งมาเยือน เพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติผู้นี้ สมาชิกในครอบครัวซาโนทุกคนต้องวางมือจากเรื่องราวต่างๆของตนเอง รีบกลับบ้านมาเพื่อเตรียมตัวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญในครั้งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาในอนาคตของครอบครัวซาโน หากสามารถบรรลุความร่วมมือได้สำเร็จ ครอบครัวซาโนจะสามารถก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น ภายในห้องโถงหลักของคฤหาสน์ซาโน มีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ที่ยาวกว่า สิบ เมตร โต๊ะอาหารถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สดที่ถูกสั่งให้บินตรงมาจากฝรั่งเศส รวมถึงชุดเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารล้วนเป็นคริสตัลดีที่สุด พร้อมช้อนส้อมโลหะ อันโตนิโอวัย สี่สิบเจ็ด ปี จ้องมองดูสาวรับใช้ที่กำลังยุ่งวุ่นวายเพื่อจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบ มีความคาดหวังเขียนไว้ชัดเจนบนใบหน้าของเขา ในเวลานี้ พี่น้องชายหญิง เจ็ดแปด คนของเขารวมทั้งลูกๆ และคู่ครองของลูกๆต่างเตรียมพร้อมแต่งตัวเรียบร้อย แต่ละคนเข้ามากล่าวคำทักทายอันโตนิโอ อันโตนิโอรับบทบาทผู้นำครอบครัวอย่างเต็มที่ เขาทักทายทุกคนด้วยความจริงใจและเป็นสุภาพบุรุษหลังจากสมาชิกเกือบทุกคนในครอบครัวเดินเข้าแถวมาทักทาย นอกจากลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปีของเขา ทำให้อันโตนิโออดไม่ได้ที่จะถามน้องชายที่ยืนอยู่ข้างๆเขาว่า มาโก้ จูเลียอยู่ที่ไหน มาโก้ซาโนพูดอย่างรวดเร็ว พี่ชาย ฉันไม่ได้เห็นจูเลียตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เด็กคนนี้ อันโตนิโอพูดอย่างไม่พอใจ เธอเชื่อฟังฉันมาตลอดชีวิต ทำไมครั้งนี้ต้องต่อต้านฉันด้วยไม่รู้หรือว่าแผนการชีวิตที่ฉันวางไว้ให้เธอครั้งนี้สมบูรณ์แบบมากแค่ไหน มาโกซาโนกล่าวชื่นชม พี่ชาย ตอนนี้จูเลียยังเด็ก ขาดประสบการณ์ทางสังคม ให้เวลาเธอมากขึ้นอีกหน่อย เธอไม่เพียงแต่เข้าใจเจตนาดีของคุณเท่านั้น แต่จะรู้สึกขอบคุณคุณเสียด้วยซ้ำ อืม อันโตนิโอพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นหันไปจัดชุดสูทของเขาให้เรียบร้อย รวมทั้งเสื้อเชิ้ตและเนคไทหูกระต่าย เอ่ยปากถามมาโก้อย่างหยิ่งผยอง เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ฉันดูดีหรือไม่ ดูแล้วรู้สึกเหมือนเจ้าพ่อบ้างหรือไม่ มาโก้พูดยกย่องว่า พี่ชาย ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา แม้แต่ทั่วทั้งทวีปยุโรปและอเมริกา ไม่มีใครเหมือนมาลอนแบนนาโดมากกว่าคุณอีกแล้ว อันโตนิโอพยักหน้าเล็กน้อย ยิ้มอย่างสงบ ฉัน อันโตนิโอซาโน จะต้องเป็นเจ้าพ่อที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของซิซิลีอย่างแน่นอน ในเวลานี้ ฟรานซิสโกน้องชายคนเล็กของอันโตนิโอวิ่งเข้ามา พูดด้วยความเคารพ พี่ชาย เครื่องบินแขกผู้มีเกียรติของคุณลงจอดที่สนามบิน เจ เอฟ เค แล้ว คาดว่าจะถึงคฤหาสน์ของเราภายใน สี่สิบ นาที ดีมาก อันโตนิโอไม่อาจระงับความตื่นเต้นของเขาได้ พูดเสียงดัง จะสามารถก้าวไปสู่อีกระดับได้หรือไม่ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับเรื่องในคืนนี้ หลังจากนั้น เขาใช้ฝ่ามือลูบผมอย่างระมัดระวัง พูดว่า พวกคุณคอยดูแลที่นี่ให้ดี ฉันจะไปตามหาจูเลีย